ท่านผู้ชมนะครับ ไม่ได้ทำวิดีโอสักพักแล้วนะครับ แต่วันนี้เป็นวันสำคัญ เพราะว่าวันนี้พอดีเป็นวันสุดท้ายที่เราจำเป็นต้องเอาโทเค็นอะไรออกจากระบบทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า privacyswap วี สอง จะได้เตรียมตัวย้ายระบบเข้าไปที่ Exchange ที่กำลังจะเรียกว่าเป็น pydex นะครับ เดี๋ยวใน สองสาม อาทิตย์หน้าเราจะเห็นข้อมูลของ pydex ขึ้นมานะครับ แล้ววันนี้สิ่งที่ผมกำลังจะโชว์ให้ทุกคนดูเป็นการเตรียมตัวเพื่อมาทำ migration อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะสังเกตว่าผมไม่ได้มาโพสต์วิดีโอสักพักนะครับ ก็เหมือนกับหลายๆคนนั่นแหละที่เห็นว่ามัน ราคาตกในใน P เอ่อ วี สอง นะครับ ในช่วงวันวันสองสองวันสามสองสามวันแรกนะครับ ก็ใจหายเหมือนทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้ดูในตรงนี้สักพักนะครับ แต่วันนี้เพราะว่าเป็นวันสำคัญนะครับเอ่อผมก็ อยากจะพาทุกคนเอ่อเข้าไปที่ระบบนะครับ เพื่อเอาเงินออกนะครับ เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวใน สอง เดือนหน้านะครับ หลายๆคนก็วิเคราะห์ตลาดคริปโต มองว่าอาจจะเป็นช่วงโอกาสสำหรับหลายๆคนที่จะโตมากๆในในในการมัน เหรียญคริปโตยังไงก็ขึ้นนะครับ ใน สอง เดือนหน้านะครับ ก็ แม้จะเป็นเงินน้อยที่ยังเหลืออยู่นะครับ มีโอกาสที่จะเติบโตได้นะครับ ซึ่งเราต้องเตรียมตัวเข้าไปที่ MetaMask นะครับ หากว่าคุณยังไม่ได้เข้าไปสักพักนะครับ ยังจำรหัสได้หรือเปล่าครับ ถ้าจำไม่ได้จำเป็นต้องใช้ seed phrase นะครับ บางคนอาจจะเคยใน สองสาม เดือนที่แล้ว ย้ายเครื่องนะครับ ต้องกลับไปดู seed phrase คืออะไร สำคัญมากนะครับ หลังจากที่เข้ามานะครับ ถ้าคุณยังไม่เห็นข้อมูลนะครับ จำเป็นต้องกด connect ขวามือข้างบนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเริ่มต้นนะครับ เข้าไปที่ lock pool นะครับ มีโทเค็นอะไรยังเหลือนะครับ เราต้องถอนทันทีนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มที่เขียนว่า emergency withdraw นะครับ กดไปเลยนะครับ ลองสังเกตดูด้วยนะครับ gas fee อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ควรจะอยู่ที่ไม่เกินไม่เกินประมาณนี้นะครับ ควรจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นำหน้านะครับ ถ้าเห็นว่า ศูนย์จุดสี่ ก็ผิดนะครับ ถ้าเห็น ศูนย์จุดสี่ เราต้องยกเลิกและกดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ กด confirm นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้ากระเป๋านะครับ เรียบร้อยครับ เข้ากระเป๋าไปแล้วนะครับ เราสามารถเช็คที่ asset นะครับ แล้วหากว่าโทเค็นไม่ขึ้นนะครับ สมมุติคุณมีการย้ายเครื่องนะครับ อยากจะลองเช็คดูว่าเงินเข้ากระเป๋าหรือยังนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ ก็กดไปที่ detail นะครับ แล้วก็กด บี เอส ซี scan นะครับ จาก บี เอส scan บี เอส ซี scan ตรงนี้นะครับ สามารถกด copy address นะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าตรงนี้นะครับ เปิด MetaMask นะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างสุด import token นะครับ แปะเข้าไปนะครับ หากว่าคุณยังไม่ได้ add เขาจะขึ้น symbol เองและ decimal ข้อมูลต่างๆจะขึ้นมาเองนะครับ หากว่ามีแล้วก็ไม่ต้องทำนะครับ โอเค รายการต่อไปก็คือ เราจะเข้าไปที่ฟาร์มนะครับ ลองดูว่าเรายังมีฟาร์มอยู่หรือเปล่านะครับ บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ได้โทเค็นเยอะขนาดนี้แล้วเหรอ นั่นแหละ อันนี้เป็นผลประโยชน์ของ farming นะครับ โอเค เราลงกดลงไปดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กด emergency withdraw นะครับ confirm นะครับ หากว่าเราทำไปแล้วนะครับ ปุ่มที่เขียนว่า emergency withdraw จะหายไปเองนะครับ เหมือนเดิมจะเข้ากระเป๋านะครับ บางคนอาจจะเคยแบบลงทุนหลายๆโปรเจกต์แล้วก็มันงง เห็นว่ามันคลิก แอล พี คลิก แอล พี สรุปเป็นตัวไหนวะ ผมจะมีทิปให้ทุกคนนะครับ ก็คือเรากดไปที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา make sure ว่าอันนี้เป็นตัวที่เรากำลังจะมันเช็คอยู่ถูกไหม เพื่อเราไม่งงนะครับ เราจะเอาอันนี้ลบไปแล้วนะครับ กดตัวขยักนะครับ แล้ว import ใหม่นะครับ โอเค ตรงนี้เราสามารถแก้ชื่อได้นะ บี ยู เอส ดี แอล พี อย่างนี้เราจะไม่งงนะครับ ต่อไปเราเข้าไปที่ pool นะครับ ลองดูว่ายังมีเงินอะไรเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเห็นว่ามันเป็น emergency withdraw เราต้องกดปุ่มนะครับ สังเกตในค่าธรรมเนียมนะครับ ถูกต้องหรือเปล่า ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่ ศูนย์จุดสี่ ถูกไหมครับ แล้วก็กด confirm ไปเลย เราไม่ต้องไม่เราไม่จำเป็นต้องกด harvest นะครับ เพราะว่าเมื่อเรา emergency withdraw harvest จะมามาเองนะครับ โอเคหลังจากนี้นะครับ เราต้องเช็คทุกช่องนะครับ หากว่ามีใครได้ซื้อ เอ็น เอฟ ที นะครับ เมื่อคุณทำ withdraw นะครับ เอ็น เอฟ ที จะกลับเข้าไปที่กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ autonomous นะครับ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมองหาวิธีช่องทางที่จะเอา เอ็น เอฟ ที ออกนะครับ เพราะเป็น autonomous นะครับ แล้วแนะนำให้เช็คที่ vault ด้วยนะครับ เช็คว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็โอเคนะครับ โอเค step สุดท้ายนะครับ เข้าไปที่ liquidity นะครับ สิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือ เราจะเอา liquidity ต่างๆ ที่เรามี แอล พี token นะครับ แยกแยะเป็น ส่วนของเขาเองนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ เรากดว่าเป็น remove นะครับ แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำไมต้องทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าการย้ายระบบจาก พี อาร์ วี สอง ไป PyDex นะครับ มันระบบจะไม่เหมือนกัน และเฉพาะโทเค็นมันเปลี่ยนได้นะครับ แต่ แอล พี token คือ convert ตัวต่อตัวไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเราต้องจำเป็นต้องแยกแล้วมาจับคู่อีกทีหนึ่งที่หลังนะครับ กด approve นะครับ sign นะครับ สเต็ปต่อไปก็คือกด remove นะครับ ขณะนี้เรียบร้อยครับ โอเค วันนี้ได้พาดู process ต่างๆ ที่สมมุติคุณอาจจะลืมไปแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาดูสักพักนะครับ หวังว่าหลายๆคนอาจจะได้โทเค็นมากกว่าเดิมนะครับ และสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือ เพราะว่าเรากำลังเตรียมตัวย้ายระบบจาก Privacy สอง privacyswap วี สอง นะครับ เข้าไปที่ PyDex นะครับ และใน สองถึงสาม เดือนหน้านะครับ หลายๆคนก็มองว่าจะมี Crypto Boom นะครับ เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าทุกคนเงินทุนที่อยู่ในคริปโตต่างๆ และเงินทุนที่อยู่ใน privacyswap นะครับ สาสามารถเติบโตหลายหลายสิบเท่านะครับ สวัสดีครับ